วัสดีครับ
มีดตัวนี้คือบ่เข้าวะ
เข้าคือเก่ามันนั่นล่ะ พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเชนครับ พี่น้อง
มันใกล้สิตาย <laughs> เอาตัวนั้นมาเบิ่ง
มันบ่งาม มันบ่โสภา ซอยไปโลด มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกิน
หอยเชอรี่สีทอง
มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
ลาบหอย ลาบหอย ก้อยหอย
ลาบหอยครับ หอยเชอรี่ครับ
ก้อยหอย
ได้หอยเชอรี่มาว่าสิก้อยแซ่บๆ เนาะครับเนาะ กินกับแม่ออกค้ำ เป็นจั่งใด
หอยเน่าบ่มีอันนี้
มันเหม็นซะบ่ ว่า
ก็บ่เหม็น
หอยเน่าวะ
บ่กรอบ บ่หยัง บ่หยัง มันจะเหนียว สงสัยเราผู้เฒ่าเนาะ เฮาต้มสุกโพดติเขาว่า
จัก
แบบเหนียวแฮง มันม่วนหน่อยๆ นี่ก็แบบละลายในปาก มันแบบมันสิเน่านะ
ว่าสิก้อยหอยกินครับพี่น้อง
ปานนั้นเอาตาออกมีให้เน่าเว้ย
หอยแซ่บๆ ก้อยแซ่บๆ เลยครับ มื้อนี้ได้หอยมาก้อย เครื่องปรุงของเรา มีอะไรบ้าง หยับไปไกลโพด
หยับไปไหน
เออ ไว้หั่นละ ผมว่าสิมาปรุงใกล้ๆ พี่ จะเกิดยังเอาไป เอา
เอาจ้ะ
ปรุงให้พี่น้องเบิ่งอีกที เออ เดี๋ยวกูเขาบ่จักสูตรจักอิหยัง นี่คือสุกแล้วเด้อครับ เท่านี้ครับ เฮาตำป่นลง
ป่นจิบ่วะ
นัวแล้วบ่
นัวนะ
เทลง เบ็บลงไป เทป่นลงครับ ป่นอาจสิบ่ค่อยหลายปานใด
ปลาทู
ปลาหน่อยหนึ่ง
ใส่
แต่ลาบเป็นกะละมังนะ พอดีดอกซ้ำนี่ อู้ พอดี พอดี คนใส่กัน
คนพอ ปลาคือบ่หลายล่ะ
ได้อยู่ดอก หลายอยู่ดอก
บ่หลาย เดี๋ยว
หุบใส่ ก้อยใส่หม้อ เอาซุ่มน้อยๆ
มันยังคือเหี่ยไปตรงนี้
ซุ่มน้อยๆ หยิบเอา ก้อยหอยครับ ก้อยหอย วะ พริกแดงดี เอ้ย ใส่หลายแท้ พอละ มันสิเผ็ด มันว่ามันเผ็ดคักคันว่า พริกเจ้า <laughs> ไปสิทาเบิ่ง <laughs> มันสิเป็นจั่งใด
ยังอยู่ในสอบ ไปเอากินกันบ่พอ
อู้ ข้าวคั่วลงครับ
ข้าวคั่วยัง ก้อยแบบบ้านๆ ชูรส
ชูรสบ่ <laughs> ตาบอดสีเลย นี่ยังข้าวคั่วใส่ได้
สมองเบลอละ สมองเบลอละเจ้าเลย
อื้อ
ใส่อยู่อันนี้
ปลาแดกของแท้ต้องมีหนอน ใส่เลยเนาะ
เปิดออกมามีหนอนเลย
แล้วจั่งเอิ้นปลาแดก
ปลาแดกไง ปลามันคือบ่แดง ยังเป็นตัวอยู่
พอ วงเดียวพอ ตามตำรา 1 ช้อน
ก็เขียนไว้
ปลาแดก 1 ช้อน น้ำปลา 1 ช้อน ชูรส 3 ช้อน
ชูรส 5 ช้อนของข้อย
ก้อยหอยเขาต้องใส่แนวนี้ครับ
พออย่างนี้
สูตร
อย่างนั้นเนาะ
สูตรผม บีบบักนาวใส่ โอ้ บีบมะนาวใส่
น้ำอิหยังคือบ่มีน่ะ
บีบมะนาวใส่
ใส่มันเบิดหน่วยบ่ พอแล้ว ย้านมันส้มแฮง
ผักลง ผักชีลง
เอาคือบ่เก็บใบอะไรมัน
ใบหยัง
ผักกาดหิน ลืม
เออเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บมาให้ เก็บผักกาดหินมากินกับก่อนครับ อู้ เป็นตาแซ่บเลยวะ
ก้อยใส่มดแดง ย้าน
ชิมดู เป็นไง บ่ส้ม ข้อยว่า หาหยัง แนมหาหยัง
บ่ส้มก็ใส่อีกแล้วเนาะ เหงาหมามกาย หากสิบอกว่า
หืม
โคตรเผ็ด
เจ้าโทษขึ้นไป โอ้ บีบบักนาวใส่อีก แต่นัวแล้วแม่นบ่
แต่ว่ามันบ่ส้ม
ชิมดู เผ็ดบ่ ผักกาดหิน ผักกาดหินก็มา โอ้ย โอ้ย ก้อยหอยแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ เอา พร้อมผักกาดหิน ว่าง
เอาเพิ่นมาถ่ายรูป
เอา กินเพิ่นตัว
เศร้าอยากแล้วเผ็ดหลาย
เผ็ดแฮงบ่
เออ
บ่เผ็ดดอก เอายับมาใกล้ๆ ดิ โอ้ มีผักพร้อมเลย เอาผักกับ
ยังกินสองคำหนึ่ง จะนี่อยู่หาเขาสดติ โอ้ สองคำ
บ่
เออ
อ๋อ กิน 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 แซ่บคือเก่าหั่นนะอีหล่า ก้อยหอยแซ่บๆ ครับ เป็นยังไง
แซ่บ
โอ้โห เข้าท่าอยู่แม่นบ่ มันยอดมาก เอ้ย สิมาว่าเผ็ด <laughs> เจ้าของใส่
เมื่อวานสิเบิ่งคือจะบ่เผ็ดปานนี้
บ่
อ๋อ
แซ่บคือเก่าหั่นนะ บ่มักกินเผ็ดบ่ ผักกาดม่วนใส่ ผักกาดหินเด้นั่น หินเด้นั่น ผักกาดปลูกเองนะครับ
ไปหินใส่นำกัน เผ็ดใส่นำกันนี่หรอบ่
ก้อยหอยแซ่บๆ อู้ย เป็นตาหินครับ กินกับป่นตรงนี้เนาะ เบิ่งครับ โอ้ย ก้อยใส่มดแดงนี่เป็นยังไงวะ คันหอยกับก้อยใส่มดแดงนี่เป็นแนวใด
แซ่บ กินนำอันป่นปลาดุก คือสิแซ่บ คือสิมันเลย
บ่
ปลาดุกงามแหน่ มันมันเลย
คักขนาด โอ้ มากหลายวะ
ปลอดสารพิษ
ห่อห่อห่อ
เอาแบบ
ห่อเลย
วะ เห็นว่าคนจีนเขากินแบบนี้
<laughs> อ๋อ ก้อยหอย
สดบ่
ว้าย ใส่เลยเหรอ ก้อยหอยครับ โอ้ ผักกาดหิน ม่วนใส่อีหล่ะ โอ้ ผักกาดหิน แต่คนไม่เห็น โมมเข้าไป อู้ย เบิ่งครับ ก้อยหอยเชอรี่เด้อครับเด้อพี่น้อง เข้ากันดีปานหยังกับผักกาด ยัดเข้าไป เหย้าแต่เมียกิน